มาต่อกันนะคะที่จังหวัดนนทบุรีกันบ้างค่ะ นนทบุรีปปส.นะคะร่วมกับตำรวจนนทบุรีจับกุมนักค้ายารายสำคัญพร้อมด้วยของกลางอีก 400,000 เม็ดค่ะ เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเลขาธิการปปส.พร้อมด้วยนายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีร่วมกันแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม 3 ราย คือนายสุทธิพงษ์ภักจันทร์อายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 204/24 หมู่ 4 ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นายกรวิทย์คงทนอายุ 18 ปี อยู่บ้านเลขที่ 99/165 หมู่ 5 ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี และนางศรีนวลใยสว่างอายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 206/2 หมู่ 5 ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยของกลางนะคะเป็นยาบ้าจำนวน 400,000 เม็ด รถยนต์ยี่ห้อวอลโว่สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนพพานนหนู 4278 กรุงเทพมหานคร รถจักรยานยนต์ยี่ห้อคาวาซากิหมายเลขทะเบียนออ่างรจุฬาขอไข่ 145 กรุงเทพมหานคร อาวุธปืนขนาด 9 มม ยี่ห้อสไตเออร์รุ่น MA1 พร้อมด้วยแมกกาซีนจำนวน 1 อันนะคะสร้อยคอทองคำ 1 เส้นพร้อมกรอบพระเลี่ยมทอง 3 อัน รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าหมายเลขทะเบียนออ่างนหนูกไก่ 813 นนทบุรีณจุดเกิดเหตุค่ะสำนักงานปปส.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนนทบุรีและสภ.บางบัวทองสืบสวนเครือข่ายนักค้ายาเสพติดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรับยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนภาคเหนือด้านจังหวัดเชียงรายครั้งละจำนวนมากนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่อย่างแพร่ระบาดจากการสืบสวนทราบว่านายสุทธิพงษ์ภักจันทร์หรืออั๋นอายุ 33 ปีพักอยู่ที่อาคาร 8 บ้านเอื้ออาทรโครงการบางกรวยไซน้อยตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีมีพฤติการร่วมกับพวกในชุมชนซึ่งเป็นชายและหญิงจัดหายาเสพติดประเภทยาบ้าจากทางภาคเหนือครั้งละจำนวนมากและมาซุกซ่อนในพื้นที่ปริมณฑลก่อนจะส่งให้กับลูกค้าต่อมาในวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาทราบว่านายสุทธิพงศ์จะมีการจัดหายาบ้าจากจังหวัดเชียงรายมาเก็บพักไว้ในจังหวัดนนทบุรีเพื่อรอส่งให้กับลูกค้าจึงได้จัดชุดปฏิบัติการติดตามพฤติการและเวลา 15:30 น.นายสุทธิพงศ์ร่วมกับนายกรวิทย์คงทนและนางศรีนวลหรือนุ่มใยแสงใช้รถยนต์ยี่ห้อวอลโว่สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนพพานหนู 4278 กรุงเทพมหานคร เดินทางไปรับยาเสพติดที่ริมถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจึงซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนลลิงฮนกฮูก3571จอดอยู่ข้างทางโดยให้นางศรีนวลเป็นคนขับรถคันดังกล่าวแล้วมีนายกรวิทย์นั่งโดยสารด้านข้างและได้ขับขี่ตามรถยนต์วอลโว่ที่นายสุทธิพงษ์ขับมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้แสดงตัวตรวจค้นรถยนต์ทั้งสองคันพบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 400,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์กระบะมิตซูบิชิคันดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่รู้ว่าภายในรถมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่โดยอ้างว่าไปรับจ้างขับรถเท่านั้นโดยได้ค่าจ้างครั้งนี้จำนวน 500,000 บาทด้านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเลขาปปส.ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมระบุว่าจากการสืบสวนทราบว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการในครั้งนี้อีกและจากการตรวจสอบการบรรจุภัณฑ์และตัวยาซึ่งคาดว่าเป็นเครือข่ายของขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของพื้นที่ยี่เซ โดยกลุ่มนี้จะมีสัญลักษณ์ 999 หรือตอง 9 เป็นสัญลักษณ์ว่ายาล็อตนี้จะส่งในกรุงเทพชั้นในซึ่งชุมชนร่มเกล้าก็เป็นปลายทางของยานี้ หลังจากนี้เตรียมขยายผลการจับกุมต่อไปยังผู้ร่วมขบวนการและติดตามยึดทรัพย์ผู้ต้องหาและผู้ร่วมขบวนการอีกกว่า 10 รายค่ะ ค่ะต้องบอกว่านี่ก็คือผู้ค้ายารายใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งของกลางเนี่ยมีด้วยกันกว่า 400,000 เม็ดเลยค่ะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้ค้ารายใหญ่เลยนะคะ
ใช่